สวัสดีค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะนำตัวอย่างนะคะปากกาเลเซอร์ชื่อนะคะมาฝากกันนะคะ ก็สำหรับปากกานะคะที่ใครกำลังมองหาเป็นของขวัญให้ใครสักคนหนึ่งนะคะ เราก็สามารถดูได้นะคะว่าอันดับแรกนะคะ เราอยากได้ที่ราคางบประมาณเท่าไหร่นะคะ ผู้รับผู้หญิงผู้ชายนะคะ ที่สำคัญนะคะปากกาแบรนด์ต่างๆนะคะ จะมาพร้อมกล่องของเขานะคะ ก็เหมาะที่จะเป็นของขวัญอยู่แล้วนะคะ มีแพ็กเกจมีกล่องให้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้าเกิดจะทำเป็นของขวัญนะคะ ก็สามารถที่จะห่อของขวัญ หรือมีเป็นการ์ดเล็กๆได้สำหรับบางแบรนด์นะคะ แล้วก็ปากกานะคะ อย่างตัวอย่างวันนี้ก็มีหลากหลายแบรนด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Sheaffer Parker Artifact หรือ Pentel นะคะ ก็จะพยายามลงตัวอย่างรุ่นต่างๆนะคะ ไว้สำหรับเป็นข้อมูลในการที่จะเลือกดูนะคะว่าเราอยากให้ออกมาลักษณะแบบไหนนะคะ หัวปากกาก็มีทั้งที่เป็นลูกลื่นเจลหมึกซึม แล้วก็เป็นแบบ rollerball ก็มีนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าวันนี้มีตัวอย่างอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีโทนสีชมพูทองเยอะนะคะ ก็เหมาะสำหรับที่จะเป็นของขวัญให้สุภาพสตรีนะคะ อย่างตัวด้ามนี้ก็เป็นของขวัญนะคะ โจทย์ของผู้ซื้อก็คืออยากจะได้ปากกาออกทรงสีชมพูนะคะ แล้วก็ดูดีนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น Urban Premium นะคะ เป็นรุ่นพรีเมียมของตัว Parker นะคะ ก็รูปลักษณ์ดูทรายดูหรูหรานะคะ แตกต่างจากปากกาทรงต่างๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ มีความอ่อนหวานนะคะ เป็นสีพิงค์นะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีออกรมดำนะคะ เพิ่มความเท่ขึ้นมานะคะ ทำให้ดูรูปลักษณ์ดูทันสมัยนะคะสำหรับ Urban ก็เป็นตัว Parker โมเดลที่เคยได้รับรางวัลนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตรงนี้จะมีคำว่า Parker นะคะ ลักษณะการใช้งานของตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ shape ของเขานะคะ เป็นตัวคอดอย่างนี้นะคะ การใช้งานเป็นตัวหมึกซึม rollerball ทรงหมุน ก็สำหรับใครที่มองหาของขวัญและอยากได้โทนสีชมพูนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ตัวนี้เขาจะทำออกมานะคะ มีทั้งที่เป็น rollerball แล้วก็ทั้งที่เป็น ลูกลื่นด้วยนะคะ เวลาที่เราทำชื่อก็จะได้สีออกทองๆแบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้เป็นแบรนด์ Parker นะคะ สำหรับตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้ก็เป็นทรงคลาสสิกนะคะ เป็นของ Sheaffer นะคะ ก็ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่น Sheaffer VFM นะคะ เป็นแบบหมึกซึม Rollerball นะคะ ก็ทำออกมาด้วยกันหลายสีนะคะสำหรับบางท่านเนี่ย ชื่นชอบปากกาแบรนด์ Sheaffer นะคะ ก็ ขอเป็นรุ่นอะไรก็ได้ที่อยากได้เป็นแบรนด์ Sheaffer อันนี้ก็เป็นโจทย์ของลูกค้านะคะ ก็จบกันที่ตัวด้ามที่เป็นตัวด้ามสี matte ดำแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นทรงเปิดปอกหมึกซึม Rollerball อันนี้ก็เป็น Sheaffer Matte Black นะคะ เวลาทำชื่อก็จะได้สีออกทองแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ของ Sheaffer เขาก็จะมีวงกลมตรงนี้นะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคำว่า Sheaffer สำหรับตัวถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็น Collection Parker IM นะคะ ก็สำหรับใครที่1คือชอบแบรนด์ Parker 2 อยากได้ดูทรงทันสมัยนะคะทรงที่ดูดีดูหรูนิดนึง ราคางบประมาณไม่สูงจนเกินไปนะคะ แล้วก็เอาไว้สำหรับเซ็นเอกสารเซ็นเช็คได้นะคะสำหรับตัวลักษณะหมึกซึมแบบนี้นะคะ ก็จะเอาไว้สำหรับในการที่เอาไว้เหมาะสำหรับงานเซ็นเอกสารนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัวด้ามสีดำนะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะเดี๋ยวจะมีให้ชมอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะวันนี้มีตัวอย่าง2ด้ามนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกฟอนต์ได้หรือว่าใส่ตัวพวกสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ แต่แค่บางสัญลักษณ์นะคะ ถ้าเกิดว่ามีอยู่ใน ตัว ที่เราสามารถโหลดได้เราก็สามารถที่จะลงไปตรงนี้ทำได้นะคะ ตัวนี้จะเป็น IM Parker IM Rollerball นะคะ สี Black Black GT นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็คืออันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะเลือกของขวัญสักชิ้นหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่ามีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเอ๊ะ ผู้รับนะคะชอบโทนสีอะไรนะคะ แล้วก็อยากได้ปากกาลักษณะไหนนะคะ อย่างพวกปากกาลูกลื่นพวกนี้นะคะ ก็เป็นปากกาที่เอาไว้สำหรับ การเขียนค่อนข้างเยอะๆนะคะ เป็นปากกาลูกลื่นก็เหมาะสำหรับการเขียนงานนะคะ ที่เขียนหลากหลายนะคะ แต่สำหรับถ้าเกิดเป็นปากกาทรงเปิดปอกนะคะ ก็เหมาะสำหรับเอาไว้พกพาให้มันดูหรูหรา แล้วก็เซ็นเอกสารนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้โจทย์ก่อนว่าเราอยากให้ผู้รับนะคะ เป็นปากกาทรงแบบไหนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัวลูกลื่นนะคะ ทรงแบบกดนะคะของ Parker IM นะคะ สีตัวนี้ชื่อว่าสี Dark Espresso นะคะ ก็ทำออกมาคล้ายๆดูสี มันจะ เป็นโทนสีเข้มแต่ไม่ถึงดำนะคะ ก็สำหรับบางท่านที่อยากให้ปากกาที่ไม่ใช่ตัวด้ามสีดำนะคะ เพราะว่าอย่างในเรื่องของพวกหลักการให้ของขวัญนะคะ บางคนก็ถือเรื่องว่าเอ้ยให้โทนสีดำนะคะ แต่บางท่านก็ไม่ถือนะคะ เพราะว่าปากกาส่วนใหญ่ก็มีดำเป็นหลัก อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นโจทย์สำหรับลูกค้าท่านนี้ว่าเอ้ยอยากได้ปากกาไม่ใช่ด้ามดำนะคะ ก็เลยเลือกเป็นตัว Dark Espresso ตัวนี้อะไรจะเป็นสีเงินนะคะ สำหรับตัวถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ของ Pentel นะคะ ก็จะมาพร้อมหมึกเจลนะคะ เป็น Angel นะคะ ตัวนี้จะ มาลักษณะตัวด้ามของเขาจะทรงค่อนข้างด้ามใหญ่นะคะ คือเดี๋ยวลองดูนะคะ แต่น้ำหนักเบานะคะ คือค่อนข้างที่จะตัวด้ามนะคะ ยาวกว่ารุ่นปกตินะคะ แล้วก็มาเป็นหมึกเจลอย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างบางท่านเนี่ยมีงบประมาณไม่เยอะ อยากได้ปากกาที่แบบเน้นตามหลักความเชื่อนะคะ อยากได้สีทอง สีเงิน สีโรสโกล ทองเงินนาค อันนี้ก็เป็นปากกาตามหลักความเชื่อนะคะ แบบใช้แล้วเฮงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับตัวรุ่นนี้ก็ทำออกมาทั้งหมด 6 สีนะคะ สีสันสวยงามนะคะ มีสีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีที่ส่วนใหญ่ชอบ ลูกค้าเลือกนะคะ ตามหลักความเชื่อเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ สีทองกับสีพิงโกนะคะ เขาก็จะเชื่อกันว่า เอ๊ะ ให้แล้วมีเคล็ดลับว่า สำหรับการใช้จะเพิ่มความโชคดีโชคลาภนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัวด้ามออกสีพิงโกนะคะ เนื่องจากวัสดุตัวนี้ค่ะเป็นอลลอยนะคะ เวลามันก็จะเป็นผสมด้วยโลหะ เวลาที่เราทำชื่อนะคะ จะตัดกันออกมาเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ชื่อสวยงามขึ้นไปเดดเด่นนะคะ ตัวนี้นะคะ Pentel เขานะคะ ราคาไม่สูงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกล่องหนังนะคะ แล้วก็หมึกก็สามารถซื้อหาได้นะคะ ราคาอยู่หลักไม่กี่บาทเองนะคะสำหรับตัวหมึก Angel นะคะ ได้เป็นน้ำหมึกเจลนะคะ ในด้าม ก็มีมาให้แล้ว 1 ชิ้นนะคะ สำหรับตัวนี้แบรนด์ Pentel นะคะ ก็คือของขวัญนะคะเลือก เราสามารถเลือกได้หลากหลายนะคะ ถ้าเกิดเราอยากได้รับตัวเลือกดีๆนะคะ ก็ถามผู้รู้ได้นะคะว่าเอ๊ะเรามีความต้องการแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ เราจะ เลือกปากการุ่นไหนได้บ้างนะคะ งบประมาณเท่านี้ อยากได้โทนสีอะไรนะคะ อยากที่จะเน้นจดงานหรือว่าเน้นเซ็นเอกสารนะคะ หรือให้ผู้บริหารนะคะ อย่างสำหรับตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวที่ราคาถูกสุดของ Artifact นะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นด้ามสีทองเห็นไหมคะทำชื่อตรงนี้นะคะ ก็จะได้สีออกเงินๆนะคะ ตัวแบรนด์ Artifact สำหรับบางคนที่อยากได้กล่องสวยๆนะคะ ก็ตัว Artifact เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกล่องขาวแดงนะคะสำหรับแบรนด์นี้ ทรงกดนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะธิดาก็มีตัวอย่างที่นำมาฝากกันนะคะ เอาไว้เป็นข้อมูล information นะคะ ให้สำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจซื้อของขวัญให้กับคนพิเศษสักคนนะคะ ก็คิดว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับท่านใดนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามใน inbox นะคะ IG หรือว่าใต้โพสต์ YouTube นี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ